ผลิตภัณฑ์แผ่นแปะดูดซับสิว Maritica Acne Patch ในยุคปัจจุบันที่มีการระบาดของไวรัสโควิด-19 และฝุ่น PM 2.5 นั้น ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องปรับเปลี่ยนวิถีการดำรงชีวิตใหม่ หรือที่เรียกว่า New Normal และมีความจำเป็นจะต้องสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการติดเชื้อ แต่เมื่อต้องใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำทุกวันนั้น ก็ทำให้เกิดปัญหาผิวตามมา และหนึ่งในปัญหาผิวที่พบบ่อยนั่นก็คือ สิว ซึ่งจะพบบริเวณแก้ม คาง และรอบปาก หรือบริเวณที่ใส่หน้ากากอนามัยนั่นเอง ทางเราจึงได้เกิดการคิดค้นนวัตกรรม ซึ่งเป็นการพัฒนาแผ่นแปะดูดซับสิวที่มีชื่อว่า Maritica Acne Patch ที่มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบของผิว และช่วยลดเลือนรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวนั่นเอง โดยจุดเด่นของแผ่นแปะดูดซับสิว Maritica นั้น สามารถดูดซับของเหลวได้สูงกว่าแผ่นแปะสิวทั่วไปมากถึง 10 เท่า และมีส่วนประกอบของสารจากธรรมชาติในการขึ้นรูปแผ่นปิดแผล อีกทั้งยังมีสารออกฤทธิ์ ได้แก่ สารสกัดจากบัวบก ดอกดาวเรือง มะขามป้อม และว่านหางจระเข้ ที่ช่วยในการลดการอักเสบของสิว และลดโอกาสในการเกิดรอยสิวได้ โดยในผลิตภัณฑ์นี้ได้มีการรับรองผลการศึกษาวิจัย โดยแพทย์ผิวหนัง และงานวิจัยที่ผ่านการตีพิมพ์ในระดับนานาชาติ แสดงให้เห็นว่าแผ่นแปะดูดซับสิวที่มีสารออกฤทธิ์จากบัวบก ดอกดาวเรือง มะขามป้อม และว่านหางจระเข้ มีประสิทธิภาพที่ดี ช่วยลดการอักเสบของผิว ทำให้สิวยุบลง และยังไม่มีการระคายเคืองผิว เหมาะแก่การนำมาใช้ในการรักษาเสริม หรือทดแทนการรักษาบางอย่าง เช่น การฉีดสิวอักเสบด้วยสารสเตียรอยด์ รวมถึงอาจเกิดผลข้างเคียงจากยา เช่น รอยบุ๋มได้ โดยลดโอกาสในการเกิดรอยสิว และรอยแผลเป็นได้ โดยผู้วิจัยเล็งเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายของผลิตภัณฑ์นี้ได้แก่ ผู้ที่เป็นสิว มีอายุระหว่าง 18 ถึง 40 ปี มีรูปแบบในการใช้ชีวิตที่เร่งรีบ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็อยากดูแลตัวเอง โดยเน้นสินค้าที่ทำจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีนั่นเอง สำหรับการตลาด เห็นได้ว่าในปี 2562 ถึงปี 2566 แนวโน้มการเติบโตของตลาดเครื่องสำอาง มีมูลค่าสูงขึ้นทุกปี โดยผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณนั้นสูงถึง 39% เป็นไปได้ว่าสกินแคร์ยังคงมีอัตราการเจริญเติบโตทางตลาดสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีส่วนแบ่งทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าสูง 40% เติบโตถึง 4.5% หมายความว่ายอดขายของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มดังกล่าวก็จะสูงมากตามไปด้วย จากคุณสมบัติที่โดดเด่นและความต้องการของการตลาดนั้น เป็นไปได้ว่าแผ่นแปะดูดซับสิว Maritica Acne Patch สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในกลุ่มที่ต้องการดูแลผิวจากสิว และอยากใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติ อีกทั้งวัตถุดิบในการใช้นั้นยังสามารถหาได้ทั่วไป และเป็นการสนับสนุนอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเกษตรกร ชาวสวน ในการส่งต่อวัตถุดิบในท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไป